ครับวันนี้มาทำต้มยำปลาช่อน น้ำหนักแปดขีดนะครับผม เราตั้งน้ำให้เดือด หลังจากนั้นเราก็ใส่ เครื่องลงไปเลยนะครับผม ก็จะมี ข่านะครับผม ข่าซอยแว่นนะครับผมหั่นเป็นแว่น หอมแดงนะครับผมใส่ลงไปเลยนะครับผม ใบมะกรูดนะครับผม ข่าซอยนะครับผม แล้วก็กระเทียมทุบ นะครับผมทุบพอตึงๆนะครับผม เราจะมาต้มยำปลาช่อนใส่มะกอกนะครับผม อันนี้นะครับเป็นมะกอกนะครับเราก็ใส่เลยนะครับเราก็จะบีบให้มันแตกก่อนนะครับผม แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ มะกอกนี่เพิ่มความ นัวนะครับผมเปรี้ยวอมหวานนะครับผมจะ อร่อยนะครับใส่ต้มปลานะครับ จะหอมหวานเปรี้ยวด้วยนะครับ นี่ครับ ปลาช่อนน้ำหนักแปดขีดนะครับผม น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปเลยนะครับผมขออนุญาตใช้มือนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นน้ำร้อนกระเด็นใส่นะครับ ไม่ต้องคนนะครับผม เราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะครับผม เดือดได้ที่เราก็จะปรุงรสกันนะครับ ใส่ผงนัวลงไปนะครับ หรือชูรสนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับสองช้อนนะครับผม เราก็จะปิดฝาไว้อีกนะครับผม รอสักครู่นะครับ เดือดแล้วนะครับขออนุญาตชิมนะครับผม ใช้ได้ครับรสชาตินี้โอเคครับ ปลาเริ่มสุกแล้วนะครับผม เราก็จะมาใส่กะเพราเลยนะครับผม เพิ่มความหอมอีกนะครับผม หลังจากนั้นเราก็พร้อม เสิร์ฟครับ พร้อมตักเสิร์ฟครับ พร้อมรับประทานนะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับผม ต้มยำปลาช่อนแปดขีดนะครับผมใส่ใบกะเพรานะครับผมอร่อยสุดๆนะครับกับครัว คุณ เวศน์นะครับ ขอบคุณครับ